วันนี้ ได้ มาถึงดงพญาเย็นดงพญาไฟตรงเลยอำเภอปากช่องมาฝั่ง ด้านซ้ายมือที่มาจาก กรุงเทพ เขาเรียกว่าดงพญาไฟ ส่วนฝั่งขวามือ ที่ไปทางเขาใหญ่ ปากช่องนั้นก็ เป็น ดงพญาเย็น สมัยก่อน ดงพญาเย็นดงพญาไฟถือว่าเป็นดินแดน ศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนที่ ฤาษีชีไพร มา ร่ำเรียนวิชา เป็นสำนัก ของฤาษีทั้งหลายที่มาหาครูบาอาจารย์ ที่ดงพญาเย็นดงพญาไฟ เหมือนกับ สมัยก่อนสมัยโบราณที่บอกว่า ผู้ที่จะเรียนวิชา การรบราฆ่าฟันหรือว่าเรียนวิชาต่างๆเนี่ยต้องไปจบมาจาก เมืองตักกศิลา ดงพญาเย็นดงพญาไฟก็เหมือนกัน คือเป็นดินแดนที่ เหล่าฤาษีทั้งหลาย พอ ครบ วาระ วันบูชาครูหรือวัน ที่ นัดหมายกันก็จะกลับมาที่ดงพญาเย็นดงพญาไฟ แต่ฤาษีส่วนมาก ที่ไปฝึกวิชาเนี่ยก็จะไปฝึกที่ดงพญาเย็น ทางเขาใหญ่ ฤาษีที่เป็นอาจารย์หรือครูบาอาจารย์ ท่านเรียกว่า อาจารย์ผ้าดำ หรือ ฤาษีตาไฟ เพราะว่าท่านนั้นท่านใส่ผ้า สีดำ แล้วก็คนที่ไปเรียนในยุคนั้นที่ได้ขึ้นชื่อ คือ หลวงพ่ออภิชิโตหลวงพ่ออภิชิโตเนี่ยท่าน เป็นนักศึกษา เป็นผู้ที่เรียนจบแพทย์จุฬาเป็นกุมารแพทย์ แต่ท่านก็มีใจฝักใฝ่ศึกษาในเรื่องนี้นะคือเรื่อง วิชาอาคมเรื่อง การ เล่นแร่แปรธาตุที่ทำให้ ไก่ที่ตายแล้วสามารถ มีวิชาทำให้ไก่นั้นฟื้นขึ้นมาได้ หลวงพ่อ อภิชิโต หลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญทางด้านนี้ แม้แต่ด้าน ยาสมุนไพร รักษาโรคต่างๆ ท่านก็มีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญ